ก็ลอง ถ่ายแล้ว เราไปดูในยูทูบ
ออกเข้าใหม่เหรอ
ปิดเครื่องเปิดใหม่ เจอเฮาเน็ตเร็ว ปิดล่ะ
ปิดเครื่องเปิดใหม่แล้ว
รอก่อนนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะมันแหลกอยู่นะฮะ
ด้วย
ได้ล่ะ
ได้ละ
ภาพเร็วไหม
ไม่
เสียงดังไหม
เดี๋ยวก่อน ดังอยู่
เสียงดังไหม
ดังอยู่
เดี๋ยว เสียงดังป่ะ
ดังอยู่
มีคนมาดูกี่คน
เดี๋ยวก่อน ยังมีใครมาดูสักคนเถอะ มีการมีคนมาดูหนึ่งคนของเขา
ลองตอบแชทมาหน่อยอ่ะ
ตอบจะได้
ได้ก็มานี่
ยังตอบได้ ยังตอบได้ นะ กดค้างไว้ก็ไม่ได้
ลองตอบแชทมาหน่อยอ่ะ มีคนกดติดตามสุดทุกคนอ่ะ
เอากดนี่เหรอ กดได้ครั้งเดียวได้
อันไหน
เนี่ย พวกของเราเป็นอย่างไร
เอาไม่เชิญ ไม่มีคนมาดูเลย เดี๋ยวผมลองไปดูในแชทผมก่อน กูจะไปดูใน YouTube เอง
อย่างมันต้องมีอย่างบางอย่างอ่ะอย่างเขาตอบได้ ค่ะเครื่องฮะยังตอบได้เลย
<coughs> เดี๋ยวผมไปดูใน YouTube เอง ผมต้องไป ทำทดสอบกัน ได้ ตอนนี้ไม่มีคนดูผมเลยอ่ะ ลดเสียง
นั่นน่ะตัวตัง
เงียบเงียบ
ตัวตัง เกมหนัง เกมหนัง
แชทค้างอีกแล้วเหรอ